สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ กับจีนย่อของเรา วันนี้ที่รอคอย มาฮัสิมัตสุ่มจักรพรรดิเด็ก ใส่ละเดี๋ยว ตอนนี้ค่อย ตอนนี้สิพามาเบิ่ง เวตอนนี้เวลาตีสี่เนาะ ค่อยสุ่มนี่ใส่ละจักรพรรดิเด็กค่อย ร้อยเจ็ดสิบห้าใบไปแล้ว ลูกแก้วยังไม่ออก หินค่อยก็ไปเปิดไว้แล้วนะ อีกห้าใบ ไป โชะเข้าไป สิบใบ สวยงามตามท้องเรื่อง ไป สุ่มอีกห้าใบ สุ่มเล่นๆอีกห้าใบ หนึ่งใบ ไป ที่เหลือกระดองไว้ กดสิบใบบ่ได้มันเสียเปล่าไปห้าใบ ตัวใหม่ๆมาแฮ่งมีแต่ตัวดีๆ สำคัญสำคัญ แต่ว่าก็บ่สู้คอข้อยดอก ใบที่สามไปแล้ว นะ บ่ โชะเข้าไป เงียบกิ๊บ โอ้โห สีม่วง ลูกแก้วบ่ออก จังขนาด ใส่ละ รับของสมน้ำหน้าคุณกัน มากับเฮาดีขนาด ใส่ละ เข้าไปตัดเสียงรบกวนดอก ไป ครบเป็นที่เรียบร้อย เหลืออยู่หนึ่งตัว มา บาทนี้ จักรพรรดิเด็ก ต้องค่อย ไป ปลุกตื่นกันเลย เอาอุ้มเข้าไป โชว์เข้าไป ชิบะ ไอ้ยังก็ไอ้ ไอ้นี่ ยังก็ ระเบิดน้ำ ชิบะวาลี <laughs> สื่อมัน ชิบนั่น ชิบะบอม นะ คืนค่าจัดทีม ใส่ทีมไปก่อน ใส่ทีมเข้าไป ตูมเข้าไป แล้วก็รี รี เฮาก็เฮ็ด เฮา เฮาก็เฮ็ดมาเพื่อจักรพรรดิเด็กโดยตรงเลย ไป จักรพรรดิเด็กทรงอย่างแบด นี่มา ทรงอย่างแบดพ่อหนุ่ม ชูบเฮาไล่ไปเลย เริ่มอัพกันเลยของเรา สิบสามมื้อ สิบ มื้อ มื้อนี้วันที่สิบสามเนาะ สิบสามกับสิบสามวัน แห่งการลอยคอและรอคอย จักรพรรดิเด็กทรงอย่างแบด หมดไปพันสอง <laughs> เจ้าหูบ่ เปิดพันสองได้กินยอข่อยนี่ หมดพันสอง ก็ยัง ก็ยังไก่เหมือนเดิม ปั้นตัว damage มันตอนแรกว่าสิย่อยไอ้นี่ ย่อยไอ้ จีนอต แต่ว่าก็ก็เลยบ่ย่อย ก็เลยมาปั้นไอ้จักรพรรดิเด็กทรงอย่างแบดแทน จักรพรรดิไว้ให้ ร่างแรกไว้ให้ร่าง ยู อาร์ แล้วก็มา มาได้สี่ดาวเนาะ สี่ดาวพร้อมขึ้นสีทอง แต่ว่าอันนั้นเราบ่พอ พลังไอ้ก็อันนี้ ไอ้อิหยังก็ อันนี้เราบ่พอเราก็เลยขึ้นบ่ได้ตอนจักรพรรดิเด็ก มาสี่ขีดละขึ้นสีทองบัดนี้ เฮ้ย ขึ้นได้วะไปตุ้มสวย มาปั้นดาวกันเจ็ดสิบห้าเศษ โอ้บ่ได้ บ่ บ่ฮอดสี่ดาวว่ะ เสียดายเดะ ขาดอีกสิบ น่าสิได้อยู่มั้งคิดว่า หลังจากที่เราปลดอันนี้ไป ปลดไอ้ ดู ได้อีกมาอีกห้า เหลืออีกห้า นะเราก็ จัดหนักจัดเต็มไปก่อน หนึ่ง อุ้ย ได้ดาวเดียว เพราะว่าเราบ่ได้มีอันนี้เดะเราบ่ได้มีดองไว้เลย ตายห่าละ เพราะว่าอันนั้นเราก็บ่ได้ดองไว้ แต่มีแต่เลือด ได้เวลเท่าใดก็เอาส่ำนั้นละ สี่สิบกับอีกอันหนึ่งโชว์เข้าไป ของแล้วก็ไปยืม โจมตี โจมตีอันนี้เลือดเปอร์อาจจะเป็นเลือดมั้ง โจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เลือดเลือด โจมตีความเร็วว่ะ โจมตีความเร็ว สองพันก็โจมตีความเร็ว เอาโจมตีความเร็วสาม พลังอาจสิบ่เด้งแต่ว่าเน้นไว จักรพรรดิอีกเอาถอดออกมาหานี่ อ่าใส่เข้าไป โจมตีตัวนี้ ป้องกันบ่สองร้อยนี่ ป้องกันอีหลี <laughs> ป้องกัน มั้ง จำคันบ่นั่น สองห้า คันได้ขึ้นสี่ดาวก็สิไคอยู่ สี่ดาว ใส่แล้ววะ รับของก่อน ดี ชูเข้าไป เอา ก็สิประมาณนี้แหละของเรา ลองมึงดูล่ะ ลองกับไอ้ ฝึกฝนตัวละครเนาะ มา เอามัน มันมือเป็นมือที่รอคอยเด้ ที่ว่าเงียบๆนี่ก็คือตั้งใจอยู่ <laughs> ชิบะป้อมชุบตูม ห้าแสน ชุ ฝังสีเงา มาเบิ่งชิบะป้อม เออ มาเบิ่งนี่ จีนอสยิงหน้าขึ้นไปตูมหกเป้าหมายแสนห้า ชุกดเขากดขามบ่ได้ <laughs> กดขามบ่ได้ เอาโหลคูณหนึ่ง เอา มีติดตานท่านบ่ ชูเข้าไป เสย ว่าเหลียวแฟต ชูเข้าไป เนี่ยโหลยังหนา ยังอึดยังทน บ่ติดตานท่านให้เลย <laughs> มันบ่มีของทองเนาะ ต้านทาน นายดาแฟตไล่โจมตีอีกแล้ว ทัดไล่โจมตีอย่างเดียว ชูเข้าไป เสย ชูเข้าไป ป่วนแล้ว โอ้ย หลอดบ่เนาะ <laughs> หลอดบ่เนาะ จักรพรรดิเด็กข่อย จักรพรรดิทรงอย่างแบด ฝังสีเงา ชูเข้าไปติดโล่ โล่ยังอึดยังทน ป่วนนะ ชูเข้าไปติดโล่ คิงยูอา คิงจวย ไป ไปชิบะ ระเบิด ระเบิดน้ำ ระเบิดวาลี โชว์เข้าไป โชว์ยิง ตูมเข้าไป ชู อูม ยงสี่หมื่น โอ้โห บอลเกนกี้ไปอีก ตีธรรมดาแล้วบัดนี้ อื้อหือ โอ้เสียเวลาหย่อนนี่ล่ะ โอ้โหลเบิดแล้ว ตายละ ของข่อย ไอ้อิหยังก็โจเซ่ตาย ชูคูณสองติดตานทาน ปูบอมติดตานทาน มา ตีธรรมดาบัดนี้ โอ้โห เสียเวลาเวลาเลยเด้ ยังอึด ยังอึด ยังทน อึดถึกทนนั่นแหละ ชิงจวย โอ้โห คูณสิบสอง ชิบะบอม ตูมเข้าไป หกแสน ฟังสีเงา ชูเข้าไป ตี ยิง โอ้โห ตูมเข้าไป ชู โอ้ย บ่เข้าเลย ยุ่งเลย หมดแล้วทัด ปันแหงแล้ว โอ้ย <laughs> นานแล้วขนาด ติดโลแล้ว จักรพรรดิเด็กทรงอย่างแบดค่อย โอ้ย ห้าแสนหกแสน ชูเข้าไป หมดแล้ว ไล่โจมตีละ แปด ตูม ตูมเข้าไป ตูม ตูม โอ้ย <laughs> เป็นแต่ยอมแพ้เลย มันโดนโพดเว้ย กดกดขามบ่ได้เนาะ ยอมยอมยอม เฮ้ย ยอมบ่ได้อีก เอา บ่ไหว จักรพรรดิเด็กข่อยก็เลย โชว์เข้าไป ติดโลล้วนๆ ไป ชิบะบอม ตูม เจ็ดแสน บ่ตาย ชู ตูมเข้าไป ตูม แบกดีดิ พูดถึง จักรพรรดิเด็กทรงอย่างแบด ตูมเข้าไป รับดาเมจทุกอย่าง จักรพรรดิเด็ก สิดาเมจอิหยังก็รับได้เบิดโล นั่นแหละ ธาตุไล่โจมตีดีขนาดธาตุก็เลย ติดโล่ ตัวใดเลือด ผู้ใดเลือดหลายก็แฮ่งเลือดตัวนั้น แฮ่งหนา โล่พุ่นนะ แต่ปูบอมข่อยเลือดบ่ลดเลย มีแต่เลือดเพิ่ม เออ มีแต่โล่เพิ่ม จักรพรรดิเด็กก็ตั้งแต่เทิร์นแรก อึดถึกทนขนาด ไป ชิบะบอม ตูม ชูเข้าไป โอ้โห ตายละ บ่รอดละ โชว์เข้าไป จักรพรรดิเด็กอีกแล้ว ทนขนาด มีลด damage บ่ จักรพรรดิเด็ก เดี๋ยวสิไปปั่นอีกอยู่ ทุ อื้อหือ ฟุฟุฟุตูมเข้าไป เรียบร้อย ที่เขาย่องแล้วบัดนี้ จักรพรรดิเด็กข้อย <laughs> เดือนหน้า ซอมบี้แมน ยู อาร์ บ่ เดือนหน้า ปั่นแห้ง โอ้โหลเบิดแล้ว เขาเนื้อ เขาหนังแล้ว เรียบร้อย ชูฟุฟุ เรียบร้อย โอ้ย บ่ไหวคือเก่า บ่ไหวก็ส่ำนี้ตัว ขึ้นสี่ดาวกัน เสียเวลาตั้งโดน ไป เออ สวย สี่ดาวกันแหม เอาล่ะ ขึ้นสี่ดาวไป ชูตูมเข้าไป สวยงาม เนี่ยก็บ่ได้อัพอยู่เนาะ อัดไปมันสุดๆเลย จัดหนักจัดเต็มมื้อนี้จักรพรรดิเด็ก สิย้ายของมาจากยุงอยู่ เพราะว่ายุงมันเป็นตัว damage ของ ของ damage อยู่นำยุง เดี๋ยวค่อยย้าย จักสิบห้านาทีกัน ชูเข้าไป เบิ่งแบบเบิ่มๆเลยล่ะ คลิปนี้ ขึ้นไปฮอดอันดับที่สิบ ท็อปสิบบ่วะ พลังนี่ แต่ก็บ่ฮอดแล้ววะ เพิ่งล้านสอง แต่ก็บ่แน่ เอามา ของนะ เอ้า อันนี้มันเลือดตัวนี้ มันบ่แม่นอันนั้น มันเป็นเลือดเนาะ โจมตีอยู่ไสวะ โจมตีอยู่นี่ ปลด มาให้จักรพรรดิเด็ก โจมตี นี่ก็ใส่ตัวนี้ไปก็ได้ โจมตีความเร็ว ส่วนนี้ก็ต้องใส่ดอกมา มาให้จักรพรรดิเด็กนี่ ใส่แล้วบางอย่างนี่ เออ ให้จักรพรรดิเด็กเร็วๆไว้ เร็วแรง ทะลุนรก โอเค ประมาณนี้ล่ะ เอาก็สิเหลือ เฮ็ดหยังให้จักรพรรดิเด็กเนี่ยวะ ประมาณนี้ จีนอนไป เปิดใช้งาน เตรียมไว้ให้อย่างดีเด้ จีโฟไป เดี๋ยว ตัวมีดาวให้ดีกว่า สวยนี่ การปรับอิหยังก็ขาดหลายอย่าง ก็ยี่สิบเจ็ดหนึ่ง เพราะเป็นพลังหลายกว่าหมู่หรอบ่ในทีมนี้ พลังลบให้นะ สองห้าจักรพรรดิเด็กอยู่อ่ะ มาหอดสองหกแท้ๆ อีกสี่อีกเท่านี้อีก ห้า ห้าพันห้า จักรพรรดิเด็กยัว เบิดละ ชูเข้าไป โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการสุ่มจักรพรรดิเด็กเนาะ แล้วก็ปั้นเน็ตเล็กปั้นเล็กหน่อย เดี๋ยวเราสิพามันไปผ่านด่านบัดนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับ